การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติปลูกผักสวนครัว สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ซึ่งตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ มีทั้งหมด ยี่สิบสาม หมู่บ้าน สำหรับกิจกรรมเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ระดับตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ได้คัดเลือกบ้านที่อยู่ในระดับดี นั่นคือบ้านเมืองอาง หมู่ที่ เก้า ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเส้นทางต้นแบบ เส้นทางแห่งการเรียนรู้
อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ได้ดำเนินงานปลูกผักสวนครัว ด้วยการดำเนินงาน หก กระบวนการ ได้แก่ หนึ่ง ผู้นำต้นแบบที่เห็นจริง สอง ผู้นำต้องทำก่อน สาม นักพัฒนาสามประสานกลไกการขับเคลื่อน สี่ ทุกครัวเรือนคือคลังอาหาร ทุกหมู่บ้านคือศูนย์แบ่งปัน ห้า ทักษะชีวิตวิถีใหม่ เยาวชนไทยสร้างอาหารเป็น หก ถอดรหัสการพัฒนา ซึ่งชาวบ้านได้มีการปลูกผักสวนครัวจำนวน สิบ ชนิดอยู่แล้ว พัฒนาชุมชนอำเภอจอมทองได้เข้าไปส่งเสริมให้ชาวบ้านมีการปลูกผักสวนครัวเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบ ชนิด ไม่ว่าจะเป็นไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชสมุนไพร เพื่อเป็นต้นแบบในการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร และช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน